เข้าป่าทั้งที เราก็ต้องมีน้ำสะอาดไว้กินไว้ใช้ หรือว่าคุณจะไป trekking เดินป่าระยะทางไกลๆ คุณไม่อยากแบกน้ำที่มีน้ำหนักมาก ระหว่างทางที่คุณเดินอยู่ มีแหล่งน้ำธรรมชาติ คุณสามารถใช้เครื่องกรองน้ำที่มีขนาด เล็กน้ำหนักเบา แต่สามารถกรองน้ำสะอาดให้คุณดื่มได้ นี่แหละครับ เครื่องกรองน้ำขนาดพกพา Grayl มาในรูปแบบกระบอกน้ำพร้อมดื่ม ที่กรองน้ำได้รวดเร็ว และพกพาสะดวก เพียงไม่กี่วินาทีครับ คุณก็จะได้ดื่มน้ำที่สะอาด เดี๋ยวผมจะทดลองกรองให้คุณดูครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไส้กรองของเขานะครับ กระบอกตรงกลางตัวนี้จะเป็นที่เก็บน้ำสะอาดนะครับ ส่วนกระบอกด้านนอกตัวนี้ เราก็ไปตักน้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติได้เลยครับ เขาก็จะมีเส้นบอกไว้นะครับ ว่าควรใส่น้ำเข้าไปเท่าไหร่ ไม่ควรเกินตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ตัวกรองกับกระบอกน้ำดีนี้ ดันเข้าไปเลยนะครับ ข้างบนนะครับ เราเปิดฝาให้ลมหรือว่าอากาศผ่านเข้าไปด้วยนะครับ เปิดสักครึ่งหนึ่งแล้วเราก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงเลยครับ ดันลงไปครับ โอเค แค่นี้ เราก็จะได้น้ำดื่มที่สะอาดไว้กินแล้วครับ เราก็สามารถดื่มได้เลย ไม่มีกลิ่นด้วยครับ ดูข้างในครับ สะอาดมากครับ จากน้ำที่ดูจะไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่นะครับ
ถ้าหากเราไม่เจอแหล่งน้ำขนาดใหญ่ หากเจอแอ่งน้ำเล็กๆ ลักษณะแบบนี้ก็สามารถตักขึ้นมากรองได้นะครับ
Grayl ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของโลก
เครื่องกรองน้ำ Grayl ตัวนี้สามารถกรองเชื้อโรคในน้ำ ไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว ได้ถึง 99.99% เลยนะครับ
วัสดุของ Grayl ตัวนี้นะครับทำจากวัสดุ BPA free ปลอดสารมะเร็งครับ แข็งแรงมากครับ จะตกยังไงกระแทกยังไงก็ไม่มีทางแตกแน่นอนครับ ปลอดภัยหายห่วงครับตัวนี้ เครื่องกรองน้ำขนาดพกพา Grayl ตัวนี้นะครับ มีให้เลือก 2 ขนาด ขนาด 24 ออนซ์ ไส้กรองสามารถกรองได้ถึง 350 ครั้ง ไส้กรองสามารถเปลี่ยนได้นะครับ 16.9 ออนซ์ ไส้กรองสามารถกรองได้ถึง 300 ครั้ง หากคุณกำลังมองหาเครื่องกรองน้ำขนาดพกพา ใช้งานง่าย กรองน้ำได้เร็ว พร้อมที่จะไปกับคุณได้ทุกที่ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ Grayl Ultrapress Purifier Bottle